หลักการของพรรคประชาชาติเนี่ยหลักการที่ประชาชาติสร้างคนเพื่อให้คนไปสร้างชาติ เรื่องการศึกษาเนี่ยมีทั้งรัฐธรรมนูญคุ้มครอง มีทั้งหลักสิทธิมนุษยชน คน จะไม่เรียนหนังสือเพราะยากจนไม่ได้ แล้วที่ผ่านมาแม้ที่ผมจะแก้กฎหมาย ผมเป็นพรรคประชาชาติเป็นผู้ผลักดันหนึ่งในพรรคอื่นนะนะ แก้กฎหมายไม่ให้มีดอกเบี้ย ไม่ให้มีเบี้ยปรับ แต่สุดท้ายจากดอกเบี้ยกับเบี้ยปรับ ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดห้า แล้วผมก็ทำนวัตกรรมใหม่ของกฎหมายเป็นฉบับแรก เงินที่เคยส่งไปแล้ว ให้ไปหักเป็นเงินต้นก่อน แล้วค่อยมาเป็นดอกเบี้ยเบี้ยปรับ แล้วก็ถ้าอยู่ในชั้นบังคับคดีก็ให้กรมบังคับคดีต้องทำด้วย อพอกฎหมายนี้ออกมา ผมมาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมก็ให้กรมบังคับคดีเริ่มต้นเป็นตัวอย่าง ก็ทราบว่ามีจะมีการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยถ้าปรับจริงๆเนี่ยจะลดคนเกือบแสนล้าน ในครั้งนี้เราก็อยากจะทำการล้างหนี้ให้การล้างหนี้ให้เนี่ย คือ คนที่ได้ประโยชน์ล้านกว่าคนเนี่ย คนที่ส่งหนี้ถูกต้องคุณได้รับล้างอยู่แล้ว ส่วนคนที่ไม่มีงานทำไม่เป็นหนี้เราก็ขอเดินไปล้างหนี้ให้ แต่อาจจะมี เงื่อนไขเล็กน้อยว่า ถ้าคุณเป็นอสมหรือคุณดูแลชุมชนให้ปลอดยาเสพติด ซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่ง แต่ว่ามาตรการคนเดิมเนี่ยอาจจะมีเครดิตเรื่องภาษีให้มีอะไรให้เพราะวันนี้นี่คือโอกาส คนเจ็ดล้านกว่าคนเนี่ยใหญ่กับประเทศเพื่อนบ้านเราบางประเทศอีกนะแล้วจบปริญญาตรีหมดเลยจบการศึกษาสูงนี่คือศักยภาพ ดังนั้นเขาบอกว่ามีงานวิจัยของ ยู เอ็น บางงานผมผมเห็นอาจารย์เวลาเข้าสัมมนาเนี่ยการแก้ความยากจนที่ดีที่สุด ไม่ได้แก้ที่สร้างตึกสร้างเมืองนะ แก้ที่ให้คนมีปัญญาความรู้แก้ที่การศึกษา นะการแก้ความเหลื่อมล้ำที่ดีที่สุด คือแก้ที่ ทำประเทศให้เป็นรัฐสวัสดิการทำให้สวัสดิการเป็นสิทธิเสมอกันอย่าการเป็นสงเคราะห์อันนี้อันนี้ก็คือมีตัวอย่างของประเทศอื่นๆที่เขาทำ